จากตัวเลขจากสมการเนี่ยนะครับที่เราได้เนี่ยเมื่อเรามาพลอตเป็นกราฟยังจะเห็นเส้นสีฟ้าอ่อนเนี่ยนะครับผนังก่ออิฐฉาบปูนเนี่ยมีค่าการกันความร้อนที่ไม่ดีนักก็อยู่ที่ สามจุดหกเก้า หน่วยตัวนี้เป็น B เป็นวัตต์ต่อตารางเมตรต่อดีกรี เคลวินนะครับ ขณะที่โฟม หรือผนังที่มีฉนวนหกนิ้วเนี่ยมีค่าการกันความร้อนดีมากอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสาม นะครับ สองตัวนี้มาเปรียบเทียบก็จะเห็นได้ชัดว่า ตัวแปรที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งก็คือเรื่องของผนังวัสดุที่เราใช้เนี่ยถ้าเป็น ผนังก่ออิฐฉาบปูนทั่วไปเนี่ยโอ้การสูญเสียพลังงานเยอะมากเพราะกักกันความร้อนไม่ค่อยได้เลย ส่วนเรื่องของ รูปรูปฟอร์มเนี่ยเราทำได้ไม่ค่อยแตกต่างกันมากนักจะพบว่า ระหว่างสามของอาคารทั่วไปกับสอง ในอาคารที่ ดี เอ็น เอ นะครับ ตัว landscape เนี่ยถ้าเราปรับสภาพแวดล้อม ค่อนข้างดีมากอย่างที่เห็นที่ ดี เอ็น เอ เนี่ยเราลงไปถึงเจ็ด นะเจ็ดองศาเซลเซียสขณะที่ที่อื่นเนี่ยปล่อยไปตามบุญตามกรรมก็ได้ประมาณสิบสี่องศา ส่วนเรื่องของระบบปรับอากาศเนี่ยนะครับระหว่างแอร์เบอร์ห้า กับแอร์เบอร์ห้าพิเศษที่เราใช้เนี่ยมันความแตกต่างอยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปด กับ ศูนย์จุดสองสาม ถ้าเราเอา สามจุดหกเก้า คูณกับสาม คูณกับสิบสี่คูณกับ ศูนย์จุดสองแปด เราได้ได้ สี่สิบสาม นี่คืออัตราการสูญเสียความร้อนหรือการถ่ายเทความร้อนของอาคารที่เป็นผนังก่ออิฐฉาบปูน นี่มาดูอาคารที่ ดี เอ็น เอ ถ้าเราเอา ศูนย์จุดสองสาม คูณกับสอง ของรูปฟอร์มคูณกับเจ็ดของ delta T และคูณกับ ศูนย์จุดสองสาม ของประสิทธิภาพเครื่องแอร์ออกมาได้ ศูนย์จุดเจ็ดสาม จะเห็นว่าระหว่าง สี่สิบสามจุดสี่ กับ ศูนย์จุดเจ็ดสาม เนี่ยต่างกันถึง ห้าสิบเก้า เท่า นั่นหมายความว่าโดยทั่วๆไปแล้วเราคาดหวังว่า อาคารที่ ดี เอ็น เอ เทียบกับอาคารที่เป็นผนังก่ออิฐฉาบปูนทั่วไปเนี่ย ใช้พลังงานต่างกัน ถึง ห้าสิบเก้า เท่า ฉะนั้นถ้าเราต้องการทำให้ดีกว่านี้อีกเราอาจจะต้องปรับ material หรือปรับ รูปฟอร์มหรือไปปรับประสิทธิภาพของเครื่องแอร์หรือไปปรับ landscape ข้อมูลตัวนี้จะเป็นประโยชน์มากเวลาเราเอาไปดูกับอาคารที่ท่านต้องการปรับปรุง ต้องถามตัวเองว่าอาคารท่านตัวเลขสี่ตัวนี้อยู่ตรงไหน เพราะเรื่องพลังงานคือผลคูณควบของสี่ตัวนี้เท่านั้นเองถ้าเราปรับตัวใดตัวหนึ่งลดลงท่านก็จะรู้ว่าลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ลดลงกี่หน่วยฉะนั้นข้อมูลตัวนี้ใช้ในการเอาไปปรับปรุงอาคารได้สบายมากถ้าทำเป็นผนังก่ออิฐฉาบปูนผมบอกได้เลยว่า คงต้องเอา ฉนวนไปใส่นะครับถ้าเป็นรูปฟอร์มที่ยึกยักอะไรต่างๆนี่ก็บอกว่าเออรูปฟอร์มคงจะต้องปรับเปลี่ยนนั่นสี่ตัวเนี่ยเป็น เป็นปัจจัยหลักที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์พลังงานในอาคารนะครับซึ่งทำได้ง่ายมาก นะครับจากผลตัวนี้นะครับถ้าเป็นเป็น equation จะเปรียบเทียบกันได้เห็นชัดเจนเลยว่า typical building กับ ดี เอ็น เอ building เนี่ยต่างกันฟ้ากับดินถามว่าเราทำได้ดีกว่านี้ได้ไหม อย่างอันเนี้ยถ้าเอาหลังนี้เป็นเกณฑ์เนี่ยเราใช้โฟมหนาตั้งแปดนิ้วนั้นตัวเลขจะไม่อยู่ที่ห้าสิบเก้าเท่า ตัวเลขอาจจะอยู่ที่เกือบเกือบร้อยเท่า นะครับ ถามว่าร้อยเท่าเราทำได้ไหมสบายมากครับ ถ้าเอาโดมตัวนี้ไปเทียบกับโดมที่อื่นเนี่ย ประสิทธิภาพสูงกว่าเกินร้อยเท่างั้นเรื่องร้อยเท่านี่เป็นเรื่องธรรมดามากที่เราทำได้